สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเว็บไซต์ที่ใช้สำหรับเรียนออนไลน์ฟรีด้วยคอมพิวเตอร์นะคะนั่นก็คือเว็บไซต์ของสำนักงานกพ.นะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบว่าชื่อเว็บไซต์อะไรนะคะก็อาจจะ search หาจาก Google ก็ได้นะคะโดยพิมพ์คำว่า OCSC ไปนะคะก็จะขึ้นข้อมูลมานะคะเราก็เลือกอันแรกนะคะเว็บไซต์ที่ใช้สำหรับล็อกอินนะคะพอเลือกไปปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นที่หน้าจอนี้นะคะ ก่อนอื่นเราต้องสมัครเข้าทำการเรียนก่อนนะคะโดยกดไปที่ปุ่ม Sign up นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนเรียนนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็อ่านเงื่อนไขการสมัครก่อนนะคะและหลังจากนั้นเราก็ต้องกรอกข้อมูลสำหรับลงทะเบียนให้ครบทุกช่องนะคะโดยทางเว็บไซต์เนี่ยเขาจะระบุรหัสผู้ใช้ไว้นะคะให้ขึ้นต้นว่า OCSC นะคะก่อนเสมอแล้วก็ตามด้วย ตัวเลข6หลักนะคะเราก็ใส่ตัวเลขที่แต่ละท่านต้องการไปนะคะจำนวน6หลักนะคะสมมติว่าติดต่างว่าเป็นตัวเลขนี้แล้วกันนะคะแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะคะที่แต่ละท่านตั้งนะคะ ทั้งหมดนะคะไม่เกิน15ตัวนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดให้ครบนะคะพอกรอกข้อมูลทุกอย่างตามความเป็นจริงด้วยนะคะจนครบนะคะก็กดส่งข้อมูลไปทางเว็บไซต์จะทำการอนุมัติตัว ID ของเราแล้วก็ตอบรับกลับมาว่า ID ตัวนี้ใช้งานได้แล้วสมมติว่าทางเว็บไซต์อนุมัติแล้วนะคะเราก็กลับมาที่หน้าจอเดิมนะคะเราก็จะต้องทำการ ล็อกอินเข้าไปนะคะโดยใช้รหัสเมื่อกี้นะคะที่สมมติว่าเขาอนุมัติเราแล้ว ใส่รหัสแล้วก็ใส่ password แล้วก็กดล็อกอินเข้าไปนะคะ พอกดล็อกอินเข้าไปนะคะก็จะขึ้นที่หน้าจอนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็หาหลักสูตรที่เราจะเรียนนะคะโดยกดไปที่สมัครนะคะเพื่อดูหลักสูตรต่างๆนะคะก็จะมีเป็นหลาย เป็นร้อยหลักสูตรนะคะสมมุติว่าเราเลือกสักหลักสูตรหนึ่งนะคะเลือกเป็นการวางแผนกลยุทธ์ นะคะก็คลิกตรงนี้นะคะที่สีแดงๆคลิกที่นี่เพื่อสมัครนะคะแล้วก็อ่าน รายละเอียดของเขานะคะแล้วก็ยอมรับคำรับรองข้างต้นทุกประการนะคะ เขาก็จะขึ้นมาว่าเงื่อนไขต่างๆคุณสมบัติจำนวนกี่คนนะคะพอเราอ่านเสร็จเราก็กดยอมรับเงื่อนไขนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นว่าเราเป็นใครรหัสอะไรนะคะแล้วก็ลงทะเบียนแล้วยอมรับไหมเราก็กดยอมรับนะคะ พอยอมรับเสร็จเขาก็จะบอกว่าระบบได้บันทึกข้อมูลการสมัครของท่านแล้วแล้วก็กดหน้าจอนี้ปิดไปนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเข้าเรียนกันนะคะกดแบ็กกลับไปก่อนนะคะแล้วก็ดูข้อมูลที่เราสมัครเข้าอบรมนะคะกดเข้าอบรม ก็จะมีหลายหลักสูตรที่ทางผู้เรียนได้สมัครไป เมื่อกี้เราสมัครเรื่องการวางแผนกลยุทธ์นะคะ เราก็ลองเข้าไปเรียนโดยการคลิกที่หลักสูตรนะคะ ทุกครั้งที่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นหน้าจอนี้ ลองคลิกดูก่อนนะคะ เรียนบทแรกก็คือบทนำ รวม 30 นาที มันขึ้นเป็นว่าเหมือนเข้าไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็เราต้องมาปลดบล็อกก่อนนะคะ ที่เข้าไม่ได้เพราะว่ามันทำการบล็อกแฟลชเอาไว้นะคะ วิธีปลดบล็อกนะคะ ก็มาที่ ด้านบนทางด้านซ้ายมือนะคะ ตรง Not Secure นะคะ แล้วก็มาที่ Setting นะคะ Site Setting นะคะ แล้วก็มาเลือกคำว่า Flag นะคะ มันจะขึ้นคำว่าบล็อกอยู่นะคะ ตัวนี้ให้เลือกคำว่า allow นะคะ อันนี้ก็คือภาษาไทยแปลว่าอนุญาต ก็คือเรียบร้อยแล้ว ก็คือทำการปลดบล็อกแล้วก็ปิดไปนะคะ แล้วก็กลับมาดูว่าเรียนได้หรือยัง ลองคลิกไปที่บทนำนะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้แบบออนไลน์ เรื่องการวางแผนกลยุทธ์ แผนกลยุทธ์เป็นแผนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในยุค
ทีนี้ก็จะเข้ามาที่ เนื้อหาแล้วนะคะ ก็คือทำการเรียนได้เลยนะคะ พอเราเรียนบทที่1ไปแล้วนะคะ เราก็เรียนบทที่2อันนี้เขาบอกว่ากรุณาคลิกข้อความด้านบนเพื่อทำแบบทดสอบก่อน เขาจะให้เราทำมีแบบทดสอบให้ทำด้วยนะคะ เราก็ทำข้อสอบเมื่อเราเรียนบทที่1เสร็จ เราก็กดถัดไปนะคะ แล้วก็อ่านแล้วก็ทำข้อสอบ สมมติว่าทำไป ตอบอันนี้แล้วก็กดถัดไปนะคะ ก็ข้อที่2ตอบอ่านก่อนนะคะ เราค่อยทำแล้วก็กดถัดไป สมมุติว่าเสร็จแล้วเราก็กดส่งกระดาษคำตอบ แล้วก็ อันนี้ก็คือทำข้อสอบเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะบอกว่าเราทำคะแนนได้กี่ข้อนะคะ ทีนี้สมมติว่าตัวข้อสอบจบแล้วเราก็ กลับมาดูข้อมูลอื่นๆนะคะ แบ็กกลับมานะคะ ถ้าเราอยากดูผลการเรียนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะดูรายงานการทำข้อสอบได้นะคะ ก็จะขึ้นมานะคะ รายงานการทำแบบทดสอบนะคะ เขาก็จะบอกว่าเราทำได้กี่ข้อนะคะ ก็จะสามารถเช็คได้นะคะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะสำหรับการ เข้าเรียน หลักสูตรออนไลน์ของกพ.นะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ